นี่คือ Fact Check Expert Innovative Learning ผ่านหน้าจอและออนไลน์ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพหรือเสริมอาหารที่มักจะมีการโฆษณาเกินจริง มีหลากหลายประเภทสินค้าครับ เช่น กาแฟปรุงสำเร็จ ดื่มเพื่อลดน้ำหนัก เครื่องดื่มสมุนไพรรักษาโรคเบาหวาน มะเร็ง อัมพาต น้ำคลอโรฟิลล์ อวดอ้างล้างสารพิษออกจากร่างกาย และยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่าง วันนี้เรามาดูรูปแบบข้อความที่มักพบในข่าวปลอมข้อมูลเท็จผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพกันครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code นี้ คุณผู้ชมคิดว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพชนิดใดมีการโฆษณาเกินจริง หรือใช้สร้างข้อมูลบิดเบือนมากที่สุดครับ และคุณผู้ชมมีเทคนิคในการตรวจสอบหรือสังเกตข้อมูลนั้นอย่างไรบ้าง ร่วมตอบคำถามไปพร้อมกันได้เลยครับ ต่อไปนี้คือรูปแบบข้อความที่มักพบในข่าวปลอมข้อมูลเท็จผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ รูปแบบที่หนึ่ง ข้อความที่ว่า หนึ่ง ผลิตภัณฑ์สามารถรักษาโรคได้สารพัด การโฆษณาว่ายาหรืออาหารเสริมชนิดนั้นสามารถรักษาโรคหรืออาการได้หลากหลาย เช่น อวดอ้างว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสามารถรักษาสมองฝ่อ โรคข้อเข่าเสื่อม โรคไต ซึ่งโรคและอาการอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกัน หรือโรคที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้ ซึ่งการรักษาได้สารพัดแบบนี้ไม่เป็นความจริงครับ รูปแบบที่สอง การอ้างว่ามีการรับรองจากผู้ใช้ว่าเห็นผลจริง การอ้างอิงบุคคลที่สามในฐานะของผู้ที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ ซึ่งมักไม่มีชื่อและรายละเอียดของบุคคลนั้น เช่นอ้างว่ารักษาเขาให้หายจากเบาหวานและมะเร็งได้จริงๆ เป็นเทคนิคการดึงดูดใจด้วยตัวอย่างครับ ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดถึงที่มาของผู้ใช้งานดังกล่าว หรือถ้าหากว่ามีตัวตนอยู่จริง ในทางการแพทย์แล้ววิธีรักษาเดียวกันอาจจะไม่ได้ผลเดียวกันทุกคนนะครับ รูปแบบที่สาม การอ้างว่ามาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การบอกว่ามาจากธรรมชาติอาจทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าปลอดภัย ไม่มีสารเคมีเจือปนใช่ไหมล่ะครับ แต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่แน่นอนเสมอไปว่ามาจากธรรมชาติแล้วจะปลอดภัยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เห็ด ซึ่งมาจากธรรมชาติ หากมีพิษก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้ และที่สำคัญสารที่อยู่ในวัตถุดิบจากธรรมชาติ ก็คือสารเคมีเหมือนกันนะครับ หากรับเข้าไปในร่างกายจำนวนที่มากเกินไป ก็อาจจะทำให้ส่งผลกระทบได้เช่นกันครับ รูปแบบที่สี่ ใช้ข้อความว่ามหัศจรรย์ การค้นพบใหม่ การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ ข้อมูลเท็จที่ใช้ในการดึงดูดให้เกิดการส่งต่ออาจจะใช้ข้อความที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นนะครับ เช่นบอกว่ายานี้เป็นยาที่เพิ่งถูกค้นพบไม่นาน และยังถูกเก็บเป็นความลับอยู่ ให้เรารีบส่งต่อไปให้กับคนที่เราเป็นห่วง จะเห็นว่าเป็นการเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกล้วนๆเลยครับ โดยข้อมูลที่มาในลักษณะกล่าวอ้างเกินจริงมากๆแบบนี้ มักไม่มีผลการวิจัยหรือข้อมูลทางการแพทย์ประกอบแต่อย่างใดครับ รูปแบบที่ห้า กล่าวอ้างทฤษฎีสมคบคิด บางครั้งข่าวปลอมข้อมูลเท็จที่แฝงการขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ จะมาพร้อมกับข่าวหรือเรื่องเล่าที่ดูเหมือนเรื่องจริง เช่นบอกว่ามีความร่วมมือกันระหว่างบริษัทยากับรัฐบาล เพื่อปิดบังผลิตภัณฑ์ที่มหัศจรรย์นี้ไว้เป็นความลับ ซึ่งเป็นการกล่าวลอยๆ ไม่มีหลักฐานรองรับแต่อย่างใดครับ รูปแบบที่หก อ้างว่ารักษาและเห็นผลในเวลาอันรวดเร็ว เป็นรูปแบบข้อความที่เรามักเห็นกันบ่อยๆครับ เช่นลดน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมใน สิบ วัน ใช้แล้วเห็นผลภายใน เจ็ด วัน เป็นต้น ผู้เชี่ยวชาญแนะนำการสังเกตครับว่าบางข้อมูลอาจมีการใช้คำว่าไม่กี่ เช่น ไม่กี่วัน ซึ่งอาจทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดว่าใช้เวลาในการรักษาให้หายดีแค่วันสองวันเท่านั้น แต่ประโยคนี้ไม่ระบุเวลาที่แน่นอน ซึ่งเป็นการใช้คำกำกวมทำให้เกิดความคาดหวัง และอาจจะเปิดช่องไว้เพื่อจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบครับ รูปแบบที่ เจ็ด มีการอ้างถึงสารพัดใบรับรองจากหน่วยงานของรัฐมากจนน่าสงสัย การมีใบอนุญาตจากหน่วยงานที่ดูแลเรื่องอาหารและยาโดยตรง เช่นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ถือเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลายครั้งพบว่าผู้ขายพยายามยกชูหรือนำเสนอ เอกสารการรับรองหรือเลขทะเบียนต่างๆ มากจนน่าสงสัย ซึ่งผู้บริโภคก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อตอนที่เห็นใบรับรองจำนวนมากนะครับ จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจจากแหล่งที่เชื่อถือได้ก่อนเสมอนะครับ และวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงรูปแบบข้อความที่มักพบในข่าวปลอมข้อมูลเท็จผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถนำข้อสังเกตเหล่านี้ไปใช้ในการตรวจสอบและตั้งคำถาม ก่อนจะตัดสินใจหลงเชื่อข้อมูลผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ได้รับมา เพื่อป้องกันตนเองและคนรอบข้างจากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ จากการบริโภคผลิตภัณฑ์เหล่านั้นครับ คุณผู้ชมที่ได้ตอบคำถามกับเราในช่วงต้นรายการ สามารถดูคำตอบของผู้ชมท่านอื่นๆได้จาก คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ขณะนี้ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Checker ได้ และมาร่วมตรวจสอบข่าวปลอมไปกับเราผ่านหน้าจอและออนไลน์ กับ Fact Check Expert จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม